สุ่มแบกแชทโลก สี่ วี สี่ อี พี สอง เริ่มแรกเราก็ต้องหาห้องก่อนนะครับ ว่าห้องไหนมีสี่สี่บ้างอ่าห้องนี้แล้วกัน โอเค เอาห้องนี้นะทุกคน โอ้โห เพื่อนเราแบบแรงแกนด้วยเหรอวะเปอร์จัด เดี๋ยวผมแบกเองครับทุกคนตาเนี้ย เฮ้ย โอ้ โดนอยู่ตรงนี้นะระวังเพื่อนระวังหลัง
พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว
เพื่อนระวังหลัง โอ้โห
Double kill.
พลาดจัด มาทุกคนเกมนี้เราอ้อมฝั่งซ้ายนะ อุ้ยคนไปนู่นหมดเลย
พบศัตรูแล้ว
First blood.
ล่วงหนึ่ง ล่วงสอง
Double kill.
มาเดี๋ยวว่าเพื่อน
Double kill.
สวย อุ้ยเจ็บมาก ไม่ร่วงว่ะ มาดิดาว
First blood.
ทางฐานมีวะ ดาว อีกตัวอยู่ฐานเรา อีกตัวอยู่ฐานเรา
Double kill.
ล่วง
Triple kill.
มาดิ ชี้เอาไปสาม ไหวปะวะ ดาวหนึ่ง อุ้ยซ้ายสี่มีเกี้ยวเลยวะ
พบศัตรูแล้ว ช่วยด้วย คิวคูลดาวน์อยู่
ยากก่อน
ขอบคุณนะ
มาดิ
Triple kill.
แดงแดง สวย
First blood.
มาดิ สวย
Double kill.
วู้ฮู้ เรียบร้อย ป๋องแป่งดีวะโอ้โห หนึ่งร้อยหกสิบเก้าดาวแล้ว โอเค เกมนี้เราก็ได้เก้าคิวนะครับทุกคน มาครับทุกคน เราจะแบกน้องเขาอีกหนึ่งตาแล้วกันนะครับ จะได้สองดาวหน่อยอะไรเงี้ย เจ็บเจ็บเจ็บ ดาวสวย อุ้ยไม่ตุยเจ็บมาก
First blood.
มานี่ดาว อีกตัวอีกตัว
กิวกูดาวอยู่
อุ้ยเพื่อนระวัง อื
Double kill.
มมาดิครับสวย เจ็บจัด อุ้ย ดาว
กิวกูดาวอยู่
ตัวเข้ามาสองตัว ดาว เจ็บ
First blood.
ดาวสวย อีกตัวอยู่ด้านบน ไม่ใช่นี่หว่า
Double kill.
ไปไหนแล้ววะ อยู่แถวนี้แหละมันวิ่งมาพันยาแถวนี้แหละ นี่ไงเท้าขึ้นแล้วเพื่อน ระวัง เอาไปช่วย นี่ไง
Triple kill.
เรียบร้อยมาดิ มาเราวับดูมิติดีกว่าทุกคน มีตัวเปล่าวะ วิเท้าขึ้นเพื่อนฝั่งนู้นนะเพื่อน เท้าสอง
First blood.
อย่าอย่าอย่าเหลี่ยมอย่าเหลี่ยมนี่ดาวสามอย่ามาเหลี่ยมใส่พี่น้อง
Double kill.
ตัวอยู่ไหนวะ ไหนวะอุ้ยแต่เท้าขึ้นเพื่อนอะตรงกลางปะ ลวงมาดิ เจ็บมากร้อยสิบอะ ดาว
First blood.
ดาว
Double kill.
สวย วู้ฮู้ชนะอีกแล้วทุกคน Easy bro โอ้ย เอ็ม วี พี ก็ได้แก่พี่ป๋องแปงอีกเช่นเคย โอ้โหสิบเอ็ดคิวเลยนะทุกคนนะรอบเนี้ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบดาวนะครับ